คงยิงได้เสมอนี่
บังปากแล้วปูบ่
ไปเฮ็ดหยัง
เราไปฉีดมา
ไปสีดอยู่ไสไปสีดอยู่ไส
พอการใช้มีอย่างมาฝาก
ไปสีดอยู่ไสตาล
อ๋อ แนวกินป้าดาอันห่อมาฝากพี่ตั้น
อันที่รักก็เลือกน้อยงามๆแน่หน่อยเอ้ยมันจะไปทางไหนนี่
แนวกินป้าดาห่อมาฝากพ่อ
คือเจ้าหาแล้วว่า
ไว้กิน
แล้วเลือกที่สุดในสามโลกแล้วแล้วว่า
เดี๋ยว มันจะไปทางไหนนี่
เว้ยมันจะไปแนมมันแนมความแสบมันหุ่น
อุ๊ยสวยมากเลยต้นไม้
ไม่นี่ล่ะ ลึก
เก่งลุยด่า
เอาไม่หน่อยจอยลงบ่
อ้วน
ลงอยู่
ป้าดบ่ได้พอกันตั้งปีแล้วเฮา
เบิ่งด่างแล้วอวด
ซื้อเลขในเรื่องบนนี้สามอาเจ็ดพี่หลี
เจ๊ตั้งมาเต็ด
เห็นไหมวันนั้นที่พ่อบอกเก้าแปดเก้าแปดน่ะ
อุ้ยตกใจเบิดให้มันยี่หน่อยๆมันเศร้ามึงนี่
มันออกไหม
ๆไม่
ได้ไหม
ออกสิ
อ๋อออกออกยามมื้อแลงออกหวยลาว
ออกหวยลาว ใช่
เฮ้ยกลัว
วันนี้ซื้อเลยสาม
เพราะว่ามื้อนั้นเราเว้าตอนเต้ยลา
ใช่ใช้น้ำกินข่อยอยู่ใส่
ดีดิ
มา
แล้วฝ่ายเจ้าผู้เดียวเนี่ยเราต้องให้ตุกไข่แบ่งให้ตุกไข่นำ
บุญละมึงไปมึงคือบอสแตก
แตกแล้ว
บอมึงไปมึงคือบอสแตกมึงจะมากินน้ำกูเห็นอย่าง
สังกะสีกำลังอ้อม โอ้เห็นป้ายเอ็มร้อยห้าสิบเพิ่งเห็นนะนี่ เย้
มื้อนี้คือสิบ่เละคืออยู่หนองคูเนาะ
อุ้ยลืมเอากระเป๋ามาให้
อยู่ในรถพุ่นแล้ว
ชุดของอลิสอะ
อยู่ในรถอีหลาพุ่นแล้ว สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่พลา ให้นำพา
ใครเนี่ยปวดหัวกับแดนเซอร์สาวน้อยวงหนึ่ง
ป๊าด เอา
ใครเป็นแดนเซอร์คะ
มากเลยค่ะ
มีแบงค์ซาวเยอะแล้วไหมอะ
บีบังอิงเบิดเลยบ่หัน
แบงค์ซาว
น้ำยัง
ทำแล้ว
ถามอุ๋งอิ๋งแล้ว
ก็บ้านตื่นเนี่ย
แบงค์ซาว
วันใหม่ไง
แม่ทาราตื่นอยู่
มีไหมวันใหม่แม่หน่อยอะต้อง
ไม่หน่อยมาบ่มัน
มา
ไปใส่นี่สิไปใส่ ธนาคาร
เจบีไปใส่
ไปซื้อเสบียงมั้งค่ะ
ส่วน
หลังมาหอดได้เหรอ มาแต่มาหอด
เดินแหม่
กว้างมาก
มาฮอดก็ถามหาผู้สาวโลดเนาะพ้อกันไซแหมคือสิคิดฮอด
ไปหอดเรา
ตกดอกอย่าไปถามหามัน
ไม่มีผลลูก ตอนนี้
โอ้ย มึงทั้งกินกล้วยกับทั้งโอ้ย
ไม่หน่อย
เอา
หากินง่ายบ่
พี่มาดูรันแม่หนู
ใช่ไม่หน่อยที่ใช่ล่ะ
นั่น
เออ นั่นเห็นมั้
มาเร็ว
โอ้ยอย่ามันออกมาได้ป่ะ
เฮาจะมีประตูบ่จ้ะ
ฝากตันเข้าไปไว้ไหมฮะ
เอาไปวางไปเต้นแม่
ฝากเข้าไปไว้นะ
เอาวางไปเต้นแม่ได้ละ
เก่งบ่วางไปเต้นแม่เด้อหล่าว่าซั่นแม่แก้มแม่
ไอ้เฉลียวอยู่ไหน
เออเออเฉลียวเฉลียวอยู่ไหน
เออคุณสาวมา
เฉลียวอยู่ไหนเฉลียว
เอินแกเลยได้ล่ะ
คือใส่เหรอ
ปวดเสียว แม่ก็เสียวมือหน่อยมัน
ยกตัวเขาดีดี
พ่อการใช้ของน้ำอยู่ไส
นี่รถของน้ำคุยทางหลังกับเม่
โอ้ยวันนี้มีรถห้องน้ำน่ารักมากเลย
ห้องน้ำท้าวอนน่ะสิเป็นข้างหลัง
นี่เข้าเข้านี่ง่ายกว่าไหม
พี่หมอนี่ก่อน
สวัสดีค่ะ
อันสนามของโรงเรียนมัน
แม่น้ำหนักลงอยู่บ่คะแม่
ลงเก่าสิบหา
เห็นออกกำลังกาย
อุ๊ย บอกเลขบ่นี่ บอกเลขบ่นี่
โอ้ย
โอ้ยบางเนี่ยพากัน
เก้าสิบห้า
โอ้ย
อะไรอะ
สี่สิบสาม
เสียวตามกันที
สี่สิบสาม
อ่า รถรถรถแม่รถ
ระวังรถจ้าพ่อ เหยียบใส่แตกเลยเด้อ
โอ้ย
อยู่ในรถจ้ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ อ๋อ พอได้แกล้งหมู่เดะ เราโหลดคลิปได้บ่จ้าเน็ตประเทศนี่
รถสุคอจ้ะกำลังกดโหลดแล้วล่ะแหม่
หนึ่งสองสามอุ้ยปลาก็สีเลี้ยวพูด
ว่าแล้วเอาคลิปที่โหลดไปสองชั่วโมงก่อน
เสื้อผ้าโอ้ยมีของมาให้อดีต
ไปไปเงี้ยแม่หน่อย
คิดถึงไหมคิดถึงยายหน่อยไหม
เสื้อสีแดงใช่ละ
เจ้าว่า
อะไรเนี่ย
อีหลีไงของตัว
มื่อนี้สิบ่อันนี้ไม่ล่ะ
จะฟ้องอะไรยายนะ
ห้องอะไรยายฮะ
ใส่ใส่ไปไปอะไม่มีเอา
อีหยังไม่ยังงูเงียง
พี่หญิงแกล้งหนู
อะไรนะลูก พี่หญิงแกล้งหนู
เอา
แกล้งหนูบอก
จัดการเลยค่ะ
แกล้งน้องแค่ยัง
เออ
บ่เด็ก
อุ้ย
ฟ้องแล้ว
ตีเลยตีไหมตีไหม
อะไร พี่แกล้งยังไง
นี่
พูดมาสิ
เอาพี่แกล้งเหรอ
เออ
แกล้งยังไง
เออเออเออ
พี่หญิงทำอะไรหนูลูก ฮะ
เออฟ้องไม่หน่อยเลย
บอกกล้าบอก
พี่หญิงทำแบบไหน
แต่พิงทำยังไง
พี่หญิงตีหนูเหรอ
พูดเลยเหรอ
ไม่
ไม่ พี่หญิงทำอะไรลูก
พี่หญิงถึจูงรถเข็นอ้อมเซเว่น
เออ
มันมึนอีหลีเนาะมันบอกว่าเศร้าล่ะก็เลยกวนมันซะเลย
อลิสกลัวรถเข็นรถ
นางมิดเลย
ตอนแรกเราเราอยากนั่งเด้ตอนแรกเราอยากนั่ง
นางมิดเลย
เขียนเออเขียนว่าเจ้าจะเขียนเล่ากับยานตัวบัดที่นี่
พี่อิงแกล้งหนูใช่ไหม เดี๋ยวยายหน่อยตีให้เอาไหม
ที่แรกกับมวนอยู่แล้ว
ตีให้เอาไหม เดี๋ยวตีเลย
เขียนไปเขียนได้เจ็บดากทีละ
ตีเลยตีเลยนะ
พี่
ตีเลยนะ
ตีเลยนะอลิส
ตีเลย
เออเออ
ตีแล้ว
เออ
วะ
นี่พันเขียวมันร่างบอกเป็นอลิสลิสลิสมีเสื้อผ้ามาให้สวยมากเลย
เออ นั่น
ไปกับพี่อิงไหม
เห็นไหม
เอา
ไม่ไม่ คือแจ้งหัว
มามาโอโอมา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 โอมามามารักกัน
มื้อนั้นนอนอยู่เฮียงกันสามคนเนาะปาจีพี่หมอนพี่อิงเนาะบ่ทันอาบน้ำจักคน
เครียดอีหยัง เครียดอีหยังอะลิส
ก็เลยถามว่าอลิสให้ใครไปอาบน้ำก่อน
อุ้ยเด็กกุยมาแล้วอ่ะ
พี่อิง
เอาดิ
พี่อิงไปอาบก่อน
โอ้ยแต่
อีหยังไงล่ะ
เด็ก
อาบน้ำไปมาดมเฮาน่ะ
อาบแล้วค่ะเขาสะอาดที่สุด
โอโอเค โอเคให้ดมอยู่สนะ
พร้อมไหม
ต้องเข้าใจมันอาบน้ำก็คือจังบ่อาบนี่ล่ะเป็น
ไปยังล่ะสุดเอียกิน
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
เก่าๆจังไดบู
วันเก่าเนาะ
วันกะเออ
แม่เก่า
กินบ่ วันเก่านะไม่ใช่วันใหม่
ไม่ใช่วันเก่าวันอะไร
วันใหม่
วันหยอด
วันหยวน
โอ้ยอย่ามาวันใหม่เถอะ
นั่น
นอนตั้งแต่เมื่อวานนี่กำลังตื่นมึงนึงนี่
เอาสมซื้อตัวละค่ะ
นอนได้ตอกตาย
จนมาจนมาได้เอิ้นหาเอาติแม่
จนได้กูได้จุดถูกหาเอา
เออ นั่นก็ว่าแล้วตัว
โอ้ย จุด
บอกไปเลยเลย
ได้กินถูกเพราะจึงตื่น
ปาดวันใหม่สูงกว่าแม่หน่อยสูงกว่าพี่อุ๋งอิงบักหลายเลย
บ้านใหม่ เดี๋ยวสิบอกให้ฟังเด้อ
พยาการหยุดบ่ฟังแล้ว
บ้านใหม่นี่ อายุเศร้าหานี่มืดซิดแต่ผัวเลยเด้
เป็นหยังจ้ะ
มันเฒ่าเร็ว
โอ้ย โอ้ยทาง เขาบ่มีคนเอาเลยเป็นบ่
แต่นี่ก็สูสีกับไอ้จินแหละแม้ความเฒ่าไหม
โอ้ย
เอา
แม่เฮาถือรุ่มนะนี่
โอ้ย
ฮะ
เฮาถือรุ่มนะนี่
จินมึงได้จินมึงถึกรูปบอบอแม่นบอ
ถือ
บ่บ่จ้ะ
นาน
พ่อขาพ่อขึ้นหน่อยลงหน่อยลงแท้
เออ
เขารีบเขา
หารีบ.